สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตามสัญญาเลยวันนี้นะคะ ที่เอ๋บอกว่าเอ๋จะเอานำเป็นผ้าไหมมัดหมี่ที่เป็นงานทอ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติยกตะกอมาให้พี่ๆได้เลือกชมกัน วันนี้เตรียมมาประมาณ สิบ สิบเอ็ด ผืนกับงานที่แบบว่าจัดว่าเด็ดเลย ขออนุญาตเริ่มต้นเลยนะคะพี่ค่ะ แล้วก็ตามเดิมเลยนะ ท้ายรายการท้ายคลิปวิดีโอนี้เอ๋มีสองผืน มาโปรพิเศษที่สุดพร้อมกับเป็นลายโบราณด้วย เดี๋ยวติดตามชมกันสองผืนให้ดูก่อนเลยว่าสองผืนสุดท้ายที่จะจัดโปรให้ในคลิปนี้จะเป็นสองผืนแบบนี้นะคะสองผืนแบบนี้ลายโบราณลายมงคลท้ายรายการถ้าพี่ๆได้รับฟังรับชมจนจบเนาะก็จะเห็นสองผืนโปรนี้แบบเต็มเต็มผืนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจเอ๋ฝากกด subscribe ให้ด้วยและเอ๋ก็ทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook เป็นเบอร์โทรเป็นไลน์นะคะเป็น ไลน์แอดเนาะแล้วก็จะมีราคาอยู่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับราคาเออเป็นเบอร์โทรอยู่ตรงนี้เนาะพร้อมกับราคาเอ๋จะทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นกันเลยเนาะกับงานผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนแล้วก็เลือกสรรมาเป็นลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์บางผืนเป็นลายของทางร้านที่ได้ร่วมกับคุณย่าคุณยายคิดออกแบบสร้างสรรค์ ผืนที่หนึ่งนะคะหนึ่ง หนึ่งเอขออนุญาตพี่ขาผืนนี้ สี่พันห้าร้อย บาทงานผ้าห้าดาว เอจัดโปรให้พี่ๆแล้ว สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับผืนที่หนึ่งเป็นงานย้อมสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ แล้วก็เป็นงานที่พี่เห็นขีดตรงปลายผ้าตรงนี้ไหมคะ นี่เป็นงานฟืมโบราณตรงนี้ถามว่า เอ๊ะทำไมมีเส้นไหมมาแบบนี้เป็นตำหนิไหม ผืนนี้เป็นงานฟืมโบราณทอมือกี่โบราณสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณงานไหมบ้านทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนทอยกหกตะกอลายแบบนี้เป็นลายเม็ดพริกไทย อาจจะมีพี่ๆบางท่านบอกว่าเป็นลายเม็ดมะยมเรียกได้เหมือนกันนะคะ เป็นงานทอหกตะกอลายเม็ดพริกไทย สอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณฟืมโบราณพี่ขางานกี่โบราณดูเชิงล่างกันก่อนเนาะเชิงล่างเป็นดอกกระเจียวจี้เพชรขึ้นมาเป็นหัวใจแล้วก็มีเข็มขัดหนึ่งเส้นขั้นแบบนี้ ท้องผ้าเป็นมัดหมี่ลายโฮกูมนะคะ ท้องผ้าเป็นงานมัดหมี่ลายโฮกูมหนึ่งคูณสองเมตรดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยเนาะทำไมถึงว่าเป็นลายโฮกูมพี่ๆเห็นลายโฮตรงนี้ไหมคะลายโฮที่เป็นเส้นตรงตรงนี้ค่ะผืนนี้นะถ้าดูในลวดในลายเนี่ยจะมีสองลายอยู่ในผืนผ้านะคะ จะมีลายโฮแบบนี้ขออนุญาตนะคะ <laughs> มองกลับกัน ตรงนี้ค่ะเป็นลายโฮลายโฮราชินีผ้าไหมสุรินทร์ตรงเส้นตรงตรงนี้ แล้วทอขั้นด้วยลายนาคล้อมเพชรเนี่ยค่ะนาคมีนาคมีเพชรโฮกูมทั้งผืนผ้าผืนนี้เรียกว่าโฮกูมงานย้อมครั่งเป็นหลัก ในท้องผ้าจะมีชมพูสวยๆจากคลั่งแล้วก็มีสีเขียวสวยๆนะคะจากเข หนึ่งคูณสองเมตรพี่ดูความเป็นเนื้อผ้าอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยเนื้อสวย ผ้านุ่มผิวทิ้งตัวและมีน้ำหนักเป็นโทนสีชมพูนุดๆนะคะชมพูนุดๆหนึ่งคูณสองเมตรโฮกูมทอสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณทับหมายเลขหนึ่งพื้นที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดของผ้าเอาไว้ข้างล่างด้วยเหมือนกันนะคะว่าหนึ่งเป็นผืนอะไรราคาเท่าไหร่หนึ่งทับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทงานรุ่นนี้รุ่นผ้าห้าดาวนะพี่นะตรงนี้เป็นเส้นไหมงานทอผ้าเนี่ยงานทอมือมีงานต่อเส้นไหมอยู่แล้วนะคะมีงานต่อเส้นไหมอยู่แล้วเดี๋ยวเอเก็บให้นะคะเดี๋ยวเก็บให้หนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกับโฮกูมผืนที่หนึ่ง ต่อมาผืนที่สอง ผืนที่สองเลือกลายมงคลให้พี่ๆก่อนเลยนาคเกี้ยวนาคล้อมเพชรนะคะนาคล้อมเพชรนาคล้อมเพชรนะคะนาคล้อมเพชรเห็นไหมคะนาคเป็นโทนสีโอรสน้ำตาลส้มแบบนี้ตัวท้องผ้าผืนนี้ถ้าถามว่าเป็นโทนอะไรมีเขียวปนมาด้วยหนึ่งคูณสองเมตรเช่นเดียวกันผืนนี้ทอยกหกตะกอลายเม็ดพริกไทยสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณงานฟืมพิเศษนะของที่ร้านเนี่ยเราจะทอฟืมพิเศษพี่ๆอาจจะเห็นลายแบบนี้สมมุตินะว่าเคยเห็นลายแบบนี้ทอยกตะกอแบบนี้ในราคาที่เบากว่านี้คือจำเขาเรียกว่าอะไรคุณภาพของผ้าไหมขึ้นอยู่กับผู้ทอเพราะว่าทุกขบวนการในการทอกว่าเราจะได้ทอเราเอาเส้นไหมไปฟอกนะคะการขั้นตอนการฟอกขั้นตอนการย้อมล้วนแต่ว่ามีเทคนิคและวิธีการวิชาเขาเรียกว่าอะไรของครูแต่ละท่านเลยของเอทอฟืมพิเศษด้วยผ้าสวยเนื้อแน่นทุกผืนที่ยกมาเนี่ยพี่ๆสามารถนำไปนุ่งสดได้เลยถ้าว่าถ้าว่าไม่ได้ตัดเป็นถุงสำเร็จนะคะพี่ๆดูลายผืนนี้ก่อนเนาะผืนที่สองเป็นนาค นาคล้อมเพชรหกตะกอยกลายเม็ดพริกไทยเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวนะคะเป็นงานเชิงล่างอย่างเดียวเป็นนาคสีออกน้ำตาลส้มๆเนาะแล้วก็โอบล้อมด้วยเส้นไหมสีขาวงานทอเก็บขาวผืนนี้สีธรรมชาติพุ่งยืน นะคะเชิงล่างก็ยังคงเหมือนกันดอกกระเจียวจี้เพชรมีหัวใจ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งคูณสองเมตรผ้าสวยมากดูความสวยเหลื่อมเงาเป็นประกายของงานเส้นไหมงานไหมบ้านใช้เส้นไหมที่คุณภาพดีที่สุดหนึ่งคูณสองนะคะสองราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะต่อ ต่อไปเป็นผืนที่สาม ผืนที่สามเนี่ยวันนี้เอ๋นำมาให้พี่ๆได้ชื่นชมอยู่สอง สามโทนสีล้วนแต่ว่าเป็นลายเดียวกันอันนี้เป็นลายพิเศษของทางร้านเลยลายเฉพาะ นะคะลายเฉพาะลายพิเศษของทางร้านเป็นลายที่เราทอมาแล้วก็ใช้งานสีธรรมชาติตกแต่งบนตกแต่งเชิงล่างให้ดูแบบเหมือนกับว่าโมเดิร์นแล้วก็ทันสมัยมากขึ้นเป็นอย่างไงเป็นอย่างนี้เป็นอย่างไงเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้เป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้ดูโทนสี เนี่ยค่ะเอจัดมาให้สามโทนสีนะคะเป็นงานย้อมสีธรรมชาติเนาะหนึ่งเนี่ยค่ะมีสามผืนหนึ่ง สอง สามเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละผืนแล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจผืนไหนสามารถแบบทักไลน์มาหรือทักทักหน้าแฟนเพจ Facebook เนาะแล้วก็ขอดูรูปภาพทั้งสามผืนเปรียบเทียบกันได้นะคะสำหรับสามเนี่ยปกติ สี่พันเก้าร้อย บาทแล้วก็ราคาแบบจัดโปรให้แล้วเนี่ยก็ สามพันเก้าร้อย สี่พันสองร้อย บ้างวันนี้เอให้ราคาเท่ากันเลย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับผืนนี้มีเอกลักษณ์เป็นลายพิเศษลายเฉพาะของทางร้านนะคะคุณย่าคุณยายร่วมกันรังสรรค์ลายมาให้เนาะลายเนี่ยเป็นลายโบราณเป็นการประยุกต์เอาลายโบราณที่มีอยู่แล้วมามัดมาผสมผสานให้ดูวิจิตรแล้วก็งดงามตระการตาขึ้นตัวเชิงล่างเขาเนี่ย จะสูงนะคะจากสูงจะกว้างกว่าผ้าปกติทั่วไปให้ดูเป็นโมเดิร์นดูเป็นทันสมัยสำหรับผืนนี้เป็นแบบนี้ทั้งผืนผ้านะพี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าในท้องผ้ามีลายอะไรบ้างแล้วเราก็ทอมาหลายโทนสีอย่างตรงนี้ค่ะเรายืนทางยืนเราขึ้นด้วยครั่งเป็นโทนสีชมพูตัวพุ่งของข้างบนเนี่ยงานย้อมเปลือกมะยมต้นเปลือกต้นมะยมอ่ะเนาะเราเปลือกของต้นมาจะได้เป็นโทนสีน้ำตาลแต่ที่พี่ๆเห็นคือความว่ายืนครั่งเป็นสีชมพูด้วยข้างล่างเป็นเชิงครั่งนะคะข้างล่างเป็นเชิงครั่งครั่งสดๆเลยงานครั่งน้ำหนึ่ง นะคะพี่ๆดูในลายจะมีผีเสื้อเนาะตัวเชิงเนี่ยข้างล่างจะมีผีเสื้อตรงนี้เป็นรวงข้าวมงคลนะคะแล้วก็มีนาคน้อยนะคะแล้วก็มีจี้เพชรอยู่ มีต้นสนเห็นไหมคะเป็นลายโบราณที่เรานำมาประยุกต์มามัดมาผสมผสานให้ดูงดงามตระการตาดูวิจิตรขึ้น มีจี้เพชรมีรวงข้าวนะคะมีจี้เพชรมีรวงข้าวมีนาคผืนนี้ทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วทางยืนเป็นครั่งผ้าผืนนี้พี่ๆจะสังเกตเห็น ข้างล่างเป็นครั่งข้างบนเป็นมะยมถือว่าเป็นงานสีธรรมชาติไม้มงคลได้เลยนะคะมั่งคั่งยั่งยืนพร้อมกับนิยมชมชอบผืนนี้งานมันมีหลายลำด้วยหนึ่งคูณสองเมตรชื่นชอบถูกใจสำหรับผืนนี้เป็นหมายเลขที่สามซึ่งปกติขายอยู่ สี่พันสองร้อย สี่พัน วันนี้ราคาเท่ากันเลย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทสวยสวยเหลือบเงาเป็นประกายเห็นไหมคะมีความเหลือบชมพูจากทางยืนเป็นครั่งผืนนี้งานครั่งน้ำหนึ่งตรงเชิงเนาะ เนี่ยสวยมากแล้วไม่มีที่ไหนด้วยนะคะไม่มีที่ไหนด้วย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเป็นหมายเลขสาม มาดูโทนสีต่อมาตะกี้เป็นโทนสีมะยมข้างบนจะเป็นน้ำตาลข้างล่างจะเป็นงานครั่งน้ำหนึ่งผืนนี้ก็สวย ยืนด้วย ครั่งเช่นเดียวกันทางยืนทางเดียวกันพี่ๆจะเห็นฟ้าเหลือบชมพูข้างบนย้อมครามข้างล่างก็เป็นครามหมักโคนนะคะข้างล่างเป็นครามหมักโคนดูความไล่สีเขาสวยมากข้างบนเป็นท้องผ้าเนาะข้างล่างเป็นเชิง หนึ่งคูณสองเมตรสำหรับผืนนี้หกตะกอยกลายลูกแก้วหนึ่งคูณสองเมตรลายเดียวกันเลยมาผืนนี้อาจจะเห็นรวงข้าวชัดๆถ้าสีสดๆเราจะเห็นชัดเนี่ยมีรวงข้าวมงคลมีนาคอยู่ตรงนี้มีจี้เพชร เชิงล่างผืนนี้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เป็นใบโพธิ์ตะกี้เป็นผีเสื้อนะพี่นะ แล้วก็มีรวงข้าวมีนาค สวยมากหนึ่งคูณสองเมตรหกตะกอยกลายลูกแก้ว ผืนนี้เป็นผืนที่สี่นะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษที่สุดเนาะ ผืนนี้สีแบบทันสมัย พี่เห็นเหลือบชมพูเนาะยืนครั่งเช่นเดียวกัน คราม คราม ข้างบนคราม ข้างล่างครามหมักโคลน แล้วก็ยืนครั่งหนึ่งคูณสองเมตร หมายเลขสี่นะคะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มาดูกัน มาดูกันผืนที่ห้า สีเดียวกันเลย แต่ว่าผืนนี้ข้างบนเนี่ยเขาจะมีความผสมผสานจะเป็นโทนสีเหลืองทอง เหลืองทองแบบน้ำตาลทองหม่นๆอย่างนี้เลยอะสีจริงแบบนี้เลยนะคะ สีจริงแบบนี้เลยลายเดียวกัน เชิงล่างเป็นครั่งหมักโคลน เห็นไหมเป็นโทนสีแบบคลั่งแล้วเราหมักโคลนสีเขาจะหม่นขึ้นกว่าปกติ มีผีเสื้อมีนาคมีรวงข้าวมงคล เชิงล่างสูงกว่าผ้าปกติทั่วไปแนวสไตล์โมเดิร์นทันสมัยไม่มีที่ไหนด้วยผืนนี้หกตะกอยกลายลูกแก้วสีธรรมชาติพุ่งยืนนะคะ แล้วก็ยังคงทางยืนเป็นครั่งเช่นเดียวกัน เหลือบชมพูเนื้อดีมากเห็นไหมคะเหลือบชมพู นุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักเออบอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขา สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทกับหมายเลขที่ห้าซึ่งถ้าพี่ๆอยากดูทั้งสามผืนนี้เปรียบเทียบกันแจ้งได้นะคะ แจ้งได้ทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปให้จะได้แบบเลือกได้ถูกอกถูกใจก็สวยผืนนี้ สีแบบสีนูดสี earth tone สีเบจอย่างนั้นเลยอ่ะหกตะกอยกลายเม็ดพริกไทยนะหมายเลขห้าสีจริงอย่างนี้เลยพี่ขาสวยมากเลยใส่กับเสื้อสีโทนชมพูได้ใส่กับเสื้อสีเหลืองทองได้แล้วก็ใส่กับเสื้อสีงาช้างได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะต่อไป ต่อไปหมายเลขหกหมายเลขหกลายมงคลมากวันนี้เอจับคู่มาให้พี่ๆได้เลือกกันเลยอ่ะหกกับเจ็ดเป็นลายเดียวกันแต่ว่าคนละโทนสีลายมงคลลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งลายลายระยะกษัตริย์นะคะระยะกษัตริย์ลันยูสดัตระยะเสด็จแบบนี้เลยลายระยะ สี่พันห้าร้อย บาทราคาปกติวันนี้ราคาเท่ากันเช่นเดียวกันหกกับเจ็ด สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทพี่ดูโทนสีอย่างนี้ก่อนเนาะเนี่ยค่ะมีสองผืนอย่างนี้นะคะมีสองผืนยกต่างกันนะยกตะกอต่างกันเอกขออนุญาตยกผืนนี้ก่อนนะคะหมายเลขหกระยะกษัตริย์เป็นงานมัดหมี่หลายลำแล้วมัดยากจะไม่ค่อยเห็นทั่วไปอันนี้ต้องชั้นครูจริงๆผืนนี้เป็นงานสีธรรมชาติแล้วก็เหยียบโคลนงานทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทหมายเลขหกระยะกษัตริย์ผืนนี้เชิงล่างสวยเชิงล่างงามๆแบบนี้เลยดูสีดูเนื้อดูเหลือบดูเงาเป็นประกายมากที่สุดนะพี่รับได้เลยนะลายนี้เชียร์เป็นมงคลมากถึงมากที่สุดแล้วมัดยากด้วยระยะกษัตริย์นะคะรันยูสดัตละยาเสด็จหนึ่งคูณสองเมตร สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทหมายเลขหกเนาะแล้วก็หมาย แล้วก็หมายเลขเจ็ดลายเดียวกันแต่ว่าหมายเลขเจ็ดเนี่ยทอยกแปดตะกอดอกพิกุล นะคะผืนนี้นี่โทนสีจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมคะท้องผ้าเขาจะเป็นโทนเทาๆเทาๆเขียวๆตัวระยะกษัตริย์ระยะเสด็จตรงนี้ค่ะเป็นโทนสีชมพูงานสีธรรมชาติพุ่งยืนนะเอให้ดูงานทอยกตะกอเป็นงานทอมือนะคะเหล่านี้แล้วทอมือกี่โบราณงานฟืมโบราณ แปดตะกอดอกพิกุลสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณงานสีธรรมชาติพุ่งยืนแล้วฟืมพิเศษที่จ๋านุ่งสดได้เลยหมายเลขเจ็ดเป็นโทนสีแบบนี้ เนี่ยค่ะโทนสีเทาๆหน่อยเนาะเทาๆนะคะเทาๆเทาๆมีชมพูหนึ่งคูณสองเมตรแปดตะกอยกลายดอกพิกุลหมายเลขเจ็ด สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาทสวยมากชอบผืนไหนรับผืนนั้นนะคะลายนี้ลายมัดยากชื่นชอบถูกใจพิมพ์รับได้เลยทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้ยังคงทิ้งเบอร์โทรเอาไว้ให้อยู่เหมือนกันนะหนึ่งคูณสองเมตรระยะกษัตริย์ผืนนี้หมายเลขเจ็ดเนาะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบบาท ต่อไปเป็นหมายเลขแปด แปดกับเก้ามาคู่กันให้เลือกเพราะว่าวันนี้มีพี่ๆถามหาลายนี้ลายโคมไฟ ลายโคมไฟคราวนี้คุณตาคุณยายโทรมาให้มีความแบบพลิกแพลงทุกทีคุณตาคุณยายสำหรับโคมไฟบางทีเราก็จะเรียกว่าลายพุ่มเข้าบินบ้างลายต่างหูโบราณบ้างเห็นไหมคะเหมือนกันเลยนะสองผืนนี้ ให้พี่ๆดูไว้ก่อนเห็นไหมคะต่างกันตรงเชิงต่างกันตรงเชิงกับตรงลายผ้าเป็นงานโทนสีชมพูย้อมครั่งเป็นหลักนะคะตรงนี้เป็นเชิงล่างเนี่ยเขาจะเป็นนาคล้อมเพชร อย่างนี้นะคะอีกเชิงนาคอันนี้เป็นเชิงนาคแล้วก็มีบายสีเอขออนุญาตยกเชิงนาคล้อมเพชรตรงนี้ก่อนเนาะผืนนี้ตัวท้องผ้าจะเป็นลายโคมไฟหรือว่าลายพุ่มเข้าบินพี่ๆสามารถนุ่งแบบนี้ก็ได้นะคะนุ่งหันลงอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะนุ่งอย่างนี้ก็ได้เป็นงานเชิงคู่บนล่าง ตรงกลางท้องผ้าเนี่ยเป็นงานครั่งเราเคยมีงานตรงนี้เป็นคลามก็มีงานตรงนี้เป็นเหลืองก็มีขายหมดแล้วพี่จ๋าสำหรับผืนนี้เป็นหมายเลขแปดนะคะแปดเนี่ยก็ราคาเดียวกันเลย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้มาราคาเดียวกันเลยพี่จ๋าทอยกหกตะกอลายเม็ดพริกไทยเชิงดอกกระเจียวเห็นไหมคะมีดอกบัวด้วยแล้วก็มีหัวใจ แล้วก็เป็นนาคนะคะนาคล้อมเพชรลายเป็นลายโคมไฟ หนึ่งคูณสองเมตรหกตะกอเม็ดพริกไทย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาททับหมายเลขแปดอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆ อย่างนี้เลยอ่ะสวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มผิวทิ้งตัวและมีน้ำหนักหมายเลขแปดเนาะ ต่อไปหมายเลขเก้า นะคะเก้าก็จะเป็นโคมไฟหรือว่าพุ่มขวิตผืนนี้เป็นการมัดงานมารุ่นที่สองรุ่นที่สามแล้วแหละมีความพลิกแพลง ส่วนมากแล้วผู้ทอผ้าเนี่ยผู้ทอผ้าผู้มัดหมี่ลายผ้าเนี่ยจะมีความเป็นศิลปินมีความ เบื่อเบื่อลายเดิมๆของตัวเองพี่ดูผืนนี้สำหรับผืนนี้หมายเลขเก้าเนาะเก้าจะทอยกแปดตะกอลายดอกพิกุลเดี๋ยวจะให้ดูดอกใกล้ๆดูเลยดีกว่าอย่าเพิ่งเดี๋ยวเนี่ยค่ะ ทอยกแปะตะกอลายดอกพิกุลเชิงเดียวกันเอ้ยเชิงไม่เดียวกันเนาะเชิงจะเป็นบายสีแบบนี้นะคะแล้วก็มีหัวใจส่วนตรงนี้ค่ะเป็นนาคนาคน้อยนาคอุ้มบุญนะคะเป็นนาคอุ้มบุญแล้วก็ถัดขึ้นมาเป็นบายสีพี่ดูตัวท้องผ้าผืนนี้นะเป็นโคมไฟผืนตะกี้เขาเป็นโคมไฟมาสามแถวเลยแล้วหันไปทางเดียวกัน ผืนนี้เป็นโคมไฟอยู่ตรงนี้เนาะตรงกลางเป็นจี้เพชรแล้วก็เป็นโคมไฟแถวที่สามหันลงซึ่งเราก็สามารถนุ่งได้ทั้งสองด้านคือจะเอาฝั่งไหนขึ้นบนขึ้นล่างได้หมดเลยใบสีสวยงาม โคมไฟบายสีพุ่มเข้าบินลายมงคลทั้งนั้นเลยประกอบกับหน้ากุ้มบุญโอบล้อมเส้นไหมไว้เป็นหน้าสีขาวหนึ่งคูณสองเมตรแปดตะกอดอกพิกุลผืนนี้เป็นหมายเลขที่เก้าใช่ไหมคะหมายเลขที่เก้าใช่ไหมคะหมายเลขที่เก้า เก้าทับ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทพิเศษที่สุดพี่งานฟูมพิเศษไหมบ้านพุ่งยืนสีธรรมชาติด้วยชื่นชอบถูกใจพิมพ์รับได้เลยแล้วเอ๋จะบอกให้ฟังว่า กับงานย้อมครั่งเส้นไหมกับความย้อมสีธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นครั่งเป็นครามเป็นเขเป็นประหูดเป็น มะพร้าวเป็นมะยมคือย้อมย่างหมดทุกทุกอันที่เป็นธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีตัวแปรมีตัวที่ใส่เข้าไปเพื่อให้สีติดเส้นไหมตรงนั้นเป็นเทคนิคเป็น วิชาเป็นวิธีการของครูทอแต่ละท่านซึ่ง ไม่เหมือนกันเรารู้ว่าย้อมยังไงเรายังย้อมไม่ได้เลยเขามีครูของเขาแล้วย้อมครั่งเนี่ยจะย้อมร้อนใส่วัตถุดิบใส่อะไรเข้าไปแล้วย้อมหลายครั้งมากพี่ขากว่าสีจะติดนะแล้วต้องขยับตลอดเพราะว่าไม่ถ้าถ้าไม่ขยับตลอดเนี่ย สีจะไม่เสมอทั้งทั้งหมดนะคะพอเรานำมาทอเนี่ยก็จะมีความด่างความเพี้ยนนะคะ นะคะต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบ สิบเอมีลายนี้มาให้ดูลายเกล็ดเต่าหรือว่าลายสร้อยดอกหมากนะคะในคลิปที่แล้วที่แล้วใหม่เคยยกเกล็ดเต่าผืนนี้ ซึ่งเป็นเกล็ดเต่าสีสุรินทร์เนาะวันนี้เอยกเกล็ดเต่าผืนนี้ให้สำหรับหมายเลขสิบเป็นเกล็ดเต่าสีธรรมชาติสามแปดเก้าศูนย์กับหมายเลขที่สิบนะคะสามแปดเก้าศูนย์กับหมายเลขที่สิบเดี๋ยวเอจะยกสีสุรินทร์ให้ดูด้วยพี่ๆจะได้เอ้ยพี่ชอบแบบไหนมาเทียบให้ดูเลย สิบ สามแปด เก้าศูนย์ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะแล้วก็สิบเอ็ดขออนุญาตแทรกสีนี้พี่ๆจะได้ดูได้สิบเอ็ดเนี่ยเป็นสีสุรินทร์ สองพันเก้าร้อย นะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามพันแปดร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเห็นไหมคะลายเดียวกันลายเกล็ดเต่าแต่ว่าพอย้อมสีต่างกันให้อารมณ์ที่แบบแตกต่างกันผืนนี้เป็นสีสุรินทร์เลยนะเอยกสีธรรมชาติก่อนหมายเลขสิบ หมายเลขสิบเนี่ยเป็นผ้าไหมมัดหมี่ลายเกล็ดเต่าเกล็ดเต่าหรือว่าสร้อยดอกหมากของทางมหาสารคามเนาะทอยกหกตะกอพี่จ๋าเป็นลายลูกแก้วยังคงสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณฟืมโบราณงานกี่โบราณงานเชิงล่างอย่างเดียวสวยมากเป็นโทนสีส้มๆชมพูชมพูนะคะสีธรรมชาติงานสีเบจเบจหน่อยสีแบบ earth tone มาก หนึ่งคูณสองเมตรเชิงล่างอย่างเดียวมาดูเชิงล่างกันเชิงล่างดอกกระเจียวจี้เพชรหัวใจสีสวยมากพี่ขาใช้ได้เลยสีสวยจริงๆอันนี้ใส่กับเสื้อลูกไม้สวยเสื้อผ้าไหมแก้วสวยเนื้อหนาผ้าแน่นงานฟืมพิเศษหนึ่งคูณสองเมตร อบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยพร้อมจัดส่งเลยนะคะหมายเลขสิบเนาะเกล็ดเต่าหรือว่าสร้อยดอกหมาก สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ต่อไปที่ว่าขอแทรกอันนี้จะได้เห็นโทนสีเห็นแบบอารมณ์ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบเอ็ด สิบเอ็ด เป็นเกล็ดเต่าสีสุรินนะคะ เกล็ดเต่าสีสุรินทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณ สองพันแปดร้อย เอ้ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรับได้เลยนะพี่สวยมาก สีสันสดใสเกล็ดเต่าเนี่ยเป็นลายโบราณอีกหนึ่งลายเลย คือเป็นงานมัดหมี่ คุณย่าคุณยายเขามัดลายโคมที่เรามักจะเรียกว่าเชิงพกาโรยตรงนั้นเนาะเป็นลายโคมเจ็ดปุ๊บเกล็ดเต่าเนี่ยเป็นลายโคมเจ็ดที่อยู่ข้างในลายโคมเก้ามัดยากนะพี่นะงานมัดหมี่ลายเกล็ดเต่าเนี่ยคือถ้ามัดโคมผิดก็ผิดเนาะแล้วดูสีเขาผืนนี้สีสันสดใสสีอิ่มคนทอผ้าเรียกว่าสีอิ่มเทคนิคงานย้อมสีเนี่ยคือซึมซับมาได้เก็บมาได้หมดเลยหกตะกอลูกแก้ว สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับลายเกล็ดเต่าหรือว่าลายสร้อยดอกหมากดูเนื้อสวยนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บาท ต่อไปเป็นหมายเลขที่สิบสอง สิบสองเอยกลายนี้ให้ดูก่อน อุ๊ยลายนี้ไว้ที่หลังเอาสิบสองเอาผืนนี้ก่อนผืนนี้เป็นลายโคมนะคะเป็นลายโคม เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะเป็นงานโคมเป็นลายโคมแล้วก็ขั้นด้วยกระแสตรงนี้หนึ่งคูณสองเมตรผืนนี้เป็นหมายเลขที่สิบสองนะคะทอยกหกตะกอเป็นลายลูกแก้วสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณวันนี้ยกสีธรรมชาติทั้งหมดเลยหนึ่งคูณสองเมตรแล้วดูเชิงเขาเป็นงานเชิงคู่บนล่างนะคะเป็นนาคเห็นไหมพี่เส้นขาวๆนี่แหละค่ะเป็นนาคนาคน้อยนาคขอนล้อมเพชรหนึ่งคูณสองเมตรเป็นโทนสีแบบนี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเนื้อสวยมากอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักทำไมถึงพูดว่านุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักเวลาพี่ๆนุ่งงานการที่เอยกวันนี้พี่ๆเอาไปนุ่ง คือนุ่งสดได้เลยนะคะใช้เข็มกลัดกัดเอาไว้หรือว่าใช้หัวรัดซิ่นได้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทแล้วเขาทิ้งตัวลู่ไปกับตัวเราเลยคือไม่โป่งไม่พองเนาะงานฟิล์มพิเศษเส้นไหมหลายพันเส้นอยู่ในฟิล์มผ้าผืนนี้ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาททับหมายเลขที่สองให้ดูลายผ้าเต็มๆสิบสอง อบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยสวยมากนะคะสิบสองเป็นลายโบราณงานทันสมัยมาก ต่อมาสิบสามกับสิบสี่ สิบสามเนี่ยถือว่าเด็ดเลยแหละเป็นลายอภัสราทำไมถึงเรียกว่าลายอภัสราถามคุณย่าคุณยายมาคุณยายบอกว่าอภัสราเคยนุ่งนางงามจักรวาลเชียวนะผืนนี้อภัสราอภัสราเป็นลายเล็กๆแบบนี้ลายเล็กเรียบหรูดูดีใส่ได้พี่ขาร่างอวบใส่ได้เลยนะคะร่างเล็กก็ใส่ได้แล้วโทนสีสวยมากดูในเกสรของลายอภัสราเขามีเขียวมีเหลืองนะคะมีเขียวมีเหลืองเนี่ยค่ะ มีเขียวมีเหลืองทอยกหกตะกอเป็นลายเม็ดพริกไทยผืนนี้สีสวยงานหมักโคลนด้วย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเอให้เลยไม่ได้คิดค่าหมักโคลนให้ด้วยนะหกตะกอเม็ดพริกไทยสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณพี่ดูเนื้อผ้า สวยเหลือบเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนัก เชิงล่างเช่นเดียวกันนะคะ ดอกกระเจียวจี้เพชรมีหัวใจเส้นขาวๆเป็นเข็มขัดขั้น หนึ่งคูณสองเมตร หมายเลขที่ สิบสาม หรือเปล่าคะ นับให้หน่อยได้ไหมคะแอดมินคะ สิบสาม วันนี้มีคนช่วย หมายเลขที่ สิบสาม อภัสรามีผืนเดียวรับไล่รับไล่เลยรับได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าชอบอภัสราสีสุรินทร์แจ้งได้นะ เอมีสี่เมตรงานสมปักปูมนะคะ ผืนนี้ สิบสาม สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทลายอภัสรา ต่อไปเป็นหมายเลขที่ สิบสี่ สิบสี่ สวยมาก พี่ๆอาจจะเคยเห็นดอกมะเขือหันซ้ายหันขวาอยากให้ดูดอกมะเขือสามตะกอ ดอกมะเขือชัดๆเนี่ยผืนนี้ดอกมะเขือชัดๆจะเป็นผืนนี้ ดอกมะเขือลายโบราณที่เอ๋บอกว่าเป็นลายมัดย่างนะดอกมะเขือลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ของจังหวัดสุรินทร์ทีนี้เอ๋ยกผืนนี้ให้ดูผืนนี้จะเป็นดอกมะเขือสีธรรมชาติ ซึ่งเป็นงานหมักโคลนสีสวยมากแล้วมีผืนเดียวอยากให้ได้มากๆเลย สีเขาเหมือนมรกตไม่ใช่มรกตสีเขาเหมือนแบบเหมือนอัญมณีอ่ะพี่เนี่ยจะชมพูก็ไม่ชมพูจะส้มก็ไม่ส้มจะแดงก็ไม่แดงสวยอย่างนี้เลย แล้วผืนนี้เชียร์หนักมากเลย สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทถ้าหมายเลขที่สิบสี่ ทอยกหกตะกอเป็นลายเม็ดพริกไทยสอดเก็บริมบนล่างแบบโบราณสีสวยนะคะ เป็นโทนสีหมักโคลนที่จะดูตุ่นขึ้นนิดหน่อย หนึ่งคูณสองเมตร ดอกมะเขือพากาตรอบหนึ่งลายโบราณของจังหวัดสุรินทร์ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ทับหมายเลขที่สิบสี่ราคานี้ ราคาสุดท้ายแล้ว จัดส่งฟรีพี่อบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยดูสิคะให้ดูเนื้อใกล้ๆ พี่ๆดูความสวยความเหลือบความเงาความเป็นประกาย เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืน สีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืนด้วย เป็นหมายเลขที่สิบสี่เนาะกับดอกมะเขือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท มา มาแล้วมาสองผืนสุดท้ายที่เป็นสองผืนแถม สองผืนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแถมวันนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปจะยกไปงานหกตะกอที่มีหน้านางชัยคุยที่เพิ่งทอมาแล้วก็ ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สองผืนสุดท้ายเป็นงานไหมทองพุ่งยืน แล้วเป็นลายโบราณปะกายแก้ว นะคะ แบบนี้ท้องผ้าสีเข้มท้องผ้าเนี่ยออกเป็นโทนดำนะคะ ออกเป็นโทนดำๆหน่อย โทนดำๆช่วยส่งลายผ้าที่มัดหมี่โอบเหลืองทองไว้อย่างเงี้ยให้ดูสวยโดดเด่นเป็นสง่า แล้วก็อีกลายหนึ่งเป็นลายเต่างับ พี่ๆอาจจะเคยเห็นลายเต่างับกันมาเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเต่างับงานครูทอท่านนี้สวยที่สุด นะคะ เป็นงานไหมทองทั้งพุ่งและยืน สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เอยกลายเต่างับให้ดูก่อนเนาะ เต่างับได้ได้ได้แบบว่าพี่ๆต้องเคยเห็นกันแน่ๆเลยอะสำหรับลายเต่างับ แต่ว่าเต่างับผืนนี้สวยที่สุด เป็นงานเต่างับไหมทองพุ่งยืน ทอยกหกตะกอ เห็นไหมคะ ทอยกหกตะกอเป็นลายเม็ดพริกไทย แล้วเส้นสีขาวๆที่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่างานตีกรอบ แล้วพี่ดูเชิง เชิงดอกลำดวนนี่เชิงสวยมากแล้วเนื้อนี่ดีที่สุดฟิล์มพิเศษด้วยเชิงดอกลำดวนแล้วมีเข็มขัดเป็นเพชรคั่นอยู่ตรงนี้เชิงล่างสุดเป็นเชิงเทียนมีการตีกรอบบนล่างนะแล้วดูหน้านางหน้านางสวยพี่งานครูทอท่านนี้มัดละเอียดถี่ยิบชายครุยสีแดงเม็ดมะขามนะคะผ้าผืนนี้สีสวยสีตุ่นสีสวยสีงามไหมทองพุ่งยืนหน้านางโบราณ ตรงนี้นะคะตัวหน้านางเป็นหน้านางงานมัดหมี่ชั้นครูเลยหน้านางโบราณขั้นหางกระรอกขั้นโกนกระเอ็ดลูกออสขั้นดอกพิกุลมาขั้นด้วยโกนกระเอ็ดลูกออสอีกทีหนึ่งแล้วก็มีขั้นหน้านางเป็นลายดอกไม้ตรงนี้เสร็จปุ๊บขั้นโกนกระเอ็ดขั้นดอกพิกุลขั้นโกนกระเอ็ดสวยมากที่หนึ่งคูณสองเมตรเต่างับเต่ามงคล นะคะสวยเหลือบมากเหลือบจากงานไหมทองเหลือบจากงานยืนแดงเม็ดมะขามเดี๋ยวขยับให้ดูเนื้อ สวยนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักพี่ๆสามารถนุ่งจับหน้านางได้นุ่งป้ายได้นุ่งหน้านางหางไหลได้แล้วปุ๊บเป็นผ้าคลุมไหล่ได้ด้วยเตางับของครูทอท่านนี้ทอช้ามากนะคะแล้วก็ทอแบบละเอียดทียิบไม่ค่อยได้ว่างทอเลยอะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานสวยอย่างนี้เลย สามพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาพิเศษที่สุดลายมงคลนะคะต้อนรับเดือนใหม่เลยเดือนพฤษภาคมวันแรงงานใช่ไหมคะใช่ไหมเอ่ยหนึ่งคูณสองเมตร สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทงานไหมทองพุ่งยืนสวยมากอยากให้ดูเหลือบหมายเลขที่สิบห้าอันนี้ผืนแถมนะปกติ สี่พันห้าร้อย บาทแน่นอนงานรุ่นนี้ มาอีกหนึ่งลายเป็นผืนสุดท้ายแล้วลายปะกายแก้ว ลายปากกายแก้วไม่ค่อยได้เห็นกันพี่อันนี้มัดยากนะเห็นเห็นแบบล้วนๆแบบนี้อันนี้มัดยากมากไม่ค่อยได้อยากมัดนะคะไม่คุณครูไม่ค่อยได้อยากมัดเลยมัดยากมัดช้ามัดนานแล้วดูสวยเหลื่อมเงาเป็นประกายเส้นไหมราคาแพงนะงานไหมทองไหมบ้าน นะคะงานไหมทองไหมบ้านพันพื้นเมืองหน้านางอลังการงานสร้างผืนนี้พิเศษเหมือนกันดูสิเชิงเชิงเป็นเชิงบายสีขั้นพญานาคอย่างนี้เลยเนาะเชิงเข็มขัดมีบายสีมีพญานาคมีบายสีแล้วขั้นเข็มขัดเส้นสีเขียวล่างสุดเป็นเชิงเทียนเชิงเทียนผืนนี้สวยด้วยอีกต่างหากปะกายแก้วท้องผ้าสีเข้มหนึ่งคูณสองเมตรงานไหมทองพุ่งยืนผืนนี้ยืนดำนะคะ สวยพี่ขาผืนนี้ลายนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะลายนี้ไม่ค่อยเห็นแล้วละเอียดแล้วสวยนุ่งหน้านางได้นุ่งป้ายได้คุมไหล่ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะสวยสวยมากเนื้อดีสีสวยเหลื่อมเงาเป็นประกายนุ่มพริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนักอบอาบน้ำยาแล้วเรียบร้อยดูสิคะคุมนั่งเฉยๆก็เก๋แล้วหนึ่งคูณสองเมตรสำหรับปะกายแก้ว สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคานี้อบอาบน้ำยาแล้วนะพร้อมจัดส่งมากถึงมากที่สุดนะคะชื่นชอบถูกใจผืนไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะอีจะทิ้งเบอร์โทรเอาไว้พร้อมแฟนเพจ Facebook พร้อมไลน์เนาะแล้วก็พร้อมรายละเอียดของผ้าไว้ข้างล่างนี้ยังไงแล้วถ้าชื่นชอบถูกใจดูไปแล้วเอ๋ต้องขอประทานโทษคลิปที่ผ่านๆมาพี่ว่าพูดเร็วไปนะคะกลัวพี่ๆจะเบื่อเลยพูดให้ช้าลงวันนี้ไม่แน่ใจว่าช้าลงหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวยังไงสนใจผืนไหนทักเข้ามาได้เลยนะคะหลังจาก รับฟังรับชมกันมาจบแล้วเนาะชื่นชอบถูกใจฝากกดถูกใจกด subscribe ไว้ให้เอด้วยนะคะ subscribe ไม่ใช่ subscribe พูด subscribe จนชินแล้ว วันนี้เอลาไปแล้วในคลิปถัดๆไปอยากดูเป็นอะไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจัดผ้าไหมพื้นเรียบ สำหรับตัดเสื้อมาให้พี่ๆได้ช้อปปิ้งชื่นชมกัน วันนี้เอไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
คืนและวันของชาวบ้านเรา